โรงเรียนวัดชนสังขรณพิจิตร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราช เขต สี่ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สี่ ตำบลเปลี่ยน อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช มีเนื้อที่ สิบแปด ไร่ แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ด ตารางวา เริ่มเปิดทำการสอนครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ขณะนั้นยังคงเป็นโรงเรียนวัด ต่อมาทางราชการได้จัดตั้งเป็นโรงเรียนประชาบาล ตำบลเปลี่ยนหนึ่ง และเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนวัดชนสังขรณพิจิตร ซึ่งมีความหมายว่าร่องรอยอารยธรรมแห่งอารยชน ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยการจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของฝ่ายบริหารการศึกษา ห้า ท่าน ได้แก่ นายณัฐวัฒน์รักทอง ผู้อำนวยการโรงเรียน นางกุณฑีราวารเพียง หัวหน้าบริหารงานวิชาการ นางชนาการมายาเฉียว หัวหน้าบริหารงานบุคคล นายนพพลนาคเยื้องกราย หัวหน้าบริหารงานทั่วไป และนางเจษราแสนภักดี หัวหน้าบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนวัดชนสังขรณพิจิตร มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มากพร้อมทางวิชาการ และความสามารถในการถ่ายทอดความรู้สู่ผู้เรียน อย่างมีคุณภาพ จำนวน สิบหก ท่าน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คน โรงเรียนวัดชนสังขรณพิจิตร มีผลงานที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติทางด้านวิชาการและกีฬา ทั้งในนามของโรงเรียน ครูผู้สอน บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ผลงานด้านวิชาการ ประเภทสถานศึกษา โรงเรียนวัดชนสังขรณพิจิตร ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทโรงเรียนขนาดกลาง ระดับยอดเยี่ยม ได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคะแนนการประเมินอยู่ในระดับ เอ เอ Excellence เป็นโรงเรียนที่มีค่าพัฒนาการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูงขึ้น ร้อยละ สิบจุดหกหก เป็นโรงเรียนที่มีคะแนนรวมเฉลี่ย สี่ วิชา สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยรวมระดับประเทศ ในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย รอบที่ สี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ผลงานด้านวิชาการ ประเภทครูผู้สอน นางอภัชยา พรหมรอด ครูผู้สอนรายวิชาภาษาไทย ได้รับการยกย่องให้เป็นผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ด้านการจัดการเรียนการสอนระดับประเทศ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า ว่าที่ร้อยตรีหญิงสวนิต ชัยชนะ ครูผู้สอนรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ได้รับการยกย่องให้เป็นผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ด้านการจัดการเรียนการสอนระดับเขตตรวจการที่ ห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางอนิสาการสุวรรณ ครูผู้สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ได้รับการยกย่องให้เป็นผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ด้านการจัดการเรียนการสอนระดับเขตตรวจการที่ ห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลงานด้านวิชาการประเภทนักเรียน นางสาวบันทิตาบัณฑิต ได้รับการยกย่องให้เป็นนักเรียนที่ได้คะแนนเฉลี่ยสูงสุดวิชาภาษาไทย ระดับเขตพื้นที่การศึกษาในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแข่งขันศิลปหัตถกรรมปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด็กชายดนุวัฒน์แซ่เก่า และเด็กชายปรมัตถ์แก้วสวน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรม การแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรม Paint ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ เด็กชายณัฐดนัยเรืองสวัสดิ์ ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ Impromptu Speech เด็กหญิงนงนภัสชัยชนะ ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการคัดลายมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เด็กชายธนฉัตรทองเกต และเด็กชายสิชนสิทธิ์แก้วสัง ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เด็กชายปวเรศทองเอียง และเด็กหญิงอนันตยาชัยชนะ ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันมารยาทไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ผลงานด้านกีฬา โรงเรียนวัดชนสังขรณพิจิตร ได้รับรางวัลด้านกีฬาดังนี้ กิจกรรมกีฬาเหรียญเกม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันกรีฑา รุ่นอายุไม่เกิน หก ปีชาย รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกรีฑา รุ่นอายุไม่เกิน หก ปีหญิง รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกรีฑา รุ่นอายุไม่เกิน แปด ปีชาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันกรีฑา รุ่นอายุไม่เกิน แปด ปีหญิง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันกรีฑา รุ่นอายุไม่เกิน สิบ ปีหญิง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันกรีฑา รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีชาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันฟุตบอลนักเรียน รุ่นอายุไม่เกิน หก ปี รางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลนักเรียน รุ่นอายุไม่เกิน เก้า ปี รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีชาย รางวัลชนะเลิศการแข่งขันเปตองนักเรียนหญิง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันเปตองนักเรียนหญิง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันเปตองนักเรียนชาย รางวัลชนะเลิศการแข่งขันเปตองครูและบุคลากรทางการศึกษา และรางวัลชนะเลิศการแข่งขันขบวนพาเหรดประเภทสร้างสรรค์ กิจกรรมกีฬาไซเรียงคัพครั้งที่สอง รางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลรุ่นอายุ สิบ ปี รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันฟุตบอลรุ่นอายุ สิบสอง ปี รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมรุ่นอายุ สิบ ปี